สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Eye of Tarot by Kanchariya นะคะ คลิปนี้เราจะมาอัปเดตสถานการณ์ ความรักความสัมพันธ์ การงานการเงินของคน วันอังคาร เรามาดูกันซิว่าใน 1 ถึง 16 มกรานี้ค่ะ ความรักความสัมพันธ์การงานการเงินของคุณจะเป็นเช่นไร นะจ๊ะ ก็ปีใหม่แล้วก็ขอให้ทุกคนมีรักดีๆ มีงานดีๆ มีชีวิตดีๆ แล้วกันนะจ๊ะ มาเรามาดูกัน มีคนบอกว่าอาจารย์หายอีกแล้ว อาจารย์หายไปไหนมา อาจารย์ไม่ได้หายไปไหนเลยนะ อาจารย์อยู่ทุกวันน่ะ คุณน่ะหายไปไหนมาคะ <laughs> หาอาจารย์ไม่เจอหรอ หรือว่าไม่ได้กดติดตามไว้ บางทีเดี๋ยวนี้ช่องของการโชว์หรือว่าเขาไม่เตือนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไม่แจ้งเตือนก็ต้องเข้ามาที่หน้าช่องเลย ถ้ากดติดตามอาจารย์ไว้ แล้วก็กดกระดิ่งเก้งๆ กดกระดิ่งเก้งๆไว้ก็จะหาอาจารย์เจอนะจ๊ะ มาอังคาร อังคารเจ็ดดาบเลยเนาะ เจ็ดดาบเจ็ดดาบ ไปทำอะไรมาจ๊ะ ระวัง ช่วงนี้ ระวังคนโจรกรรมข้อมูล ระวังคนแอบส่อง อยากดูเราหรือเราไปส่องใครเขาไปส่องใครเขามาจ๊ะ ไปส่องใครมาหรือเปล่า โอ้ ไปส่องใครมาหรือเปล่า ทำไมไพ่อดีตเป็นไพ่น่าเบื่อขนาดนั้นน่ะ เบื่ออะไรอยู่แล้วจ๊ะ รู้สึกเบื่ออยู่กับอะไรคะ อังคาร อ่ะ มา เป็นการพยากรณ์1ถึง16 มกราค่ะ มกรา2568 ไพ่ใบแรกเป็นเจ็ดดาบ มองถึงตอนนี้ระวังของหายค่ะ โทรศัพท์หาย กระเป๋าสตางค์หาย การถูกโจรกรรมข้อมูลหรือการทำงาน ถ้าคุณทำงานใด ๆ ก็ตาม ต้องใช้เทคนิคในการทำงานนิดนึง ตลอดจนการใช้ชีวิตค่ะ ต้องมีกลยุทธ์ ต้องฝ่าต้องฟัน ต้องมองหาวิธีการในเชิงบวก เขาเรียกว่ามันจะได้เปรียบในการทำงาน เขาเรียกว่าชิงลงมือก่อนได้เปรียบ <laughs> แต่แค่ระวังอย่างที่บอก ระวังการ ระวังการเพียงพล้ำ มีความลับอะไรก็ระวังระวังหน่อยนะคะ ความลับอาจจะถูกเปิดเผย ความลับอาจจะเอาคนเอาไปพูดอะไรอย่างเงี้ยก็ได้เหมือนกัน นะคะ หรือการทำงานของคนบางคนอาจจะทำงานตรงไปตรงมาไม่ได้ อาจจะต้องจ่ายใต้โต๊ะมีสินบนหรือการที่ได้เงินมาจากที่เล้นๆลับๆ หรือการเก็บ การได้อะไรมาด้วยความเสน่หาก็ได้ มีคนมาแอบชอบเราก็ซื้อของมาฝากเรา ซึ่งมันก็มาจากไม่สิ่งที่ไม่ดีเท่าไหร่นะคะ ในช่วงนี้มีอะไรที่แอบแฝงเยอะ มีศัตรูคู่แข่งที่ไม่ค่อยออกหน้าออกตาค่ะเรียกว่าเขาซ่อนตัวอยู่นะคะเขาอาจจะมีเรื่องบางอย่างที่คุณอาจจะคิด มีคนคอยจับผิดหรือคุณอาจจะมีความรู้สึกว่าไม่ชอบหน้าคนเนี้ยที่ทำงานเราไม่ชอบหน้าเลยแต่ว่าเราก็ต้องทนอยู่กับเขาเป็นทนอยู่กับเขาเรารู้สึกว่าเขาชอบเอาเราไปพูดลับหลังอะไรอย่างเงี้ยเราอาจจะเจอสิ่งนั้นหรือว่า คนสิ่งนั้น คนเราอาจจะเจอคนแบบนั้นหรือเราไปทำกับคนแบบนั้นก็ได้นะคะ ถ้ามีผู้ร่วมงานใหม่ๆหรือคนใหม่ๆที่เข้ามาทำงานด้วยก็ระมัดระวังตัวนิดนึงแล้วกันเขาเรียกว่าใช้ไหวพริบใช้กลยุทธ์อย่างชาญฉลาด นะคะในการที่คุณจะทำอะไรก็ตามถ้าเขาจะนินทาเราเราก็ชิงนินทาเขาซะก่อน <laughs> โอเคว่า ประมาณนี้ระวังความลับที่มีค่ะความลับแตกความลับรั่วไหลเราคิดจะทำอะไรน่ะ ที่ผ่านมาเนี่ยนั่งแบบมีการตัดสินใจผิดในเรื่องบางสิ่งบางอย่างตัดสินใจผิดไว้ใจคนผิดเลือกคบคนผิดเลือกวางใจคนผิดเลือกใช้คนผิดได้ทั้งนั้น รู้สึกเซ็งเซ็งเหนื่อยเหนื่อยหน่อยๆนะคะช่วงนี้ อารมณ์ของชีวิตต้องสู้ค่ะ The Chariot มาแบบนี้การทำงานที่ต้องยังต้องใช้ความฉลาดความเก่งกาจหรือความเก๋าก็เรียกว่าใช้ความเก๋าในการทำงานนะคะคุณยังสามารถเอาตัวรอดได้ทุกๆสถานการณ์นั่นแหละค่ะความเก๋าความเก๋า ระวังเรื่องของเงินค่ะเงินมีอยู่นะเงินมีอยู่นะแต่ใช้เยอะมากเลยมีแต่คนมาขอความช่วยเหลือก็ได้มีคนมาขอยืมเงินมาขอความช่วยเหลือพอตอนเราไม่มีตังค์ไม่มีใครโทรหาไม่มีใครคุยกับเราพอเรามีตังค์ก็มีแต่คนเข้าหา ลักษณะแบบนั้นระวังการถูกขโมยตังค์ด้วยนะจ๊ะระวังด้วยนะตังค์อยู่ในกระเป๋าน่ะ ชีวิตคือการเดินทางค่ะช่วงนี้รู้สึกอึดอัดหัวใจไม่ใช่น้อยแล้วก็ปัญหาต่างๆที่คุณมีอยู่ในใจปัญหาจะต่างๆจะช่วยขจัดหรือได้ถูกคลี่คลายไปในทิศทางที่ดีจะมีเงินก้อนเข้ามาเล็กๆน้อยๆให้คุณได้ชุ่มชื่นหัวใจแต่ระมัดระวังเรื่องเงินนิดนึงถ้าใช้เงินโดยที่ไม่วางแผนตอนนี้มันยังมีอยู่ค่ะ แต่บางทีใช้เงินหาความสุขส่วนตัวมากเกินไปเห็นอะไรซื้อช็อปช็อปช็อปส่งของทุกวันอะไรอย่างเงี้ยก็ระมัดระวังหรือคนอื่นอาจจะมาเบียดเบียนเงินของคุณเงินของคุณคนเดียวคุณก็อาจจะพอใช้แต่คนนู้นก็มาหยิบมายืมมาเอาไปหรือต้องเอาเงินไปใช้หนี้ใช้สินอะไรอย่างเงี้ย ก็คงต้องระมัดระวังหน่อยชีวิตคุณค่อยๆกระเตื้องขึ้นมาแล้วดีขึ้นมาแล้วนะThe Wheel of Fortune เนี่ยมีข่าวดีในหลายๆอย่างข่าวดีเรื่องการเงินข่าวดีในเรื่อง ของชีวิตที่มันค่อนข้างมีความสุขขึ้นมาบ้างนะบ้างนะ The Chariot ยังบอกว่าคุณทำอะไรก็ตามยังคงเหน็ดเหนื่อยค่ะชีวิตยังต้องสู้นะ ระวังความดื้อรั้นของตัวคุณเองด้วยคุณเป็นคนดื้อนะ มีพลังแห่งความมุ่งมั่นดีแต่เป็นคนดื้อรั้นไม่ค่อยฟังใครคิดว่าชีวิตฉันแบบ มั่นอกมั่นใจฉันคิดถูกฉันทำถูกอะไรอย่างเงี้ยก็ความมั่นใจนั้นอาจจะแบบมันมีมากเกินไปนะคะบางทีคุณอาจจะผิดหวังอะไรในบางสิ่งบางอย่างก็ได้การดิ้นรนอย่างเหน็ดเหนื่อยค่ะบางคนต้องเก็บหอมรอมริบสักหน่อยถ้าคุณยังจะสามารถประคับประคองไปสู่เป้าหมายได้นะคะการทำงานก็มีเงินเข้ามาแต่ว่า รายได้ก็มีเข้ามาแต่รายจ่ายก็เต็มเม็ดเต็มหน่วยเต็มมืออยู่เหมือนกันนะคะ ลักษณะของคุณยังอยู่ในช่วงของเกี่ยวกับเรื่องของค่าใช้จ่าย บางคนอาจจะไม่อยากจะทำงานละอิ่มตัวกับการทำงานบ้าง หรือบางคนก็มีเงินเข้ามาแต่ต้องจำใจต้องเอาเงินเนี้ยไปปลดหนี้ปลดสินที่มีอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ นะเส้นทางอีกยาวไกลค่ะชีวิตนี้นะ ถ้าคุณอยากไปสู่จุดหมายปลายทางก็ขอให้มีวินัยเยอะๆหน่อยนะคะไม่ว่าการตัดสินใจอะไรก็ตาม ก็ต้องมีวินัยในการทำงานต้องมีการวางแผนในระยะยาวๆยังเหนื่อยไปอีกยาวอีกไกลนะคะ มันมีความสุขเข้ามาให้คุณได้สุขใจแต่ก็มีความทุกข์เข้ามาที่ทำให้คุณต้องปวดหัวเรียกว่าแบบนั้นแล้วกันนะ อารมณ์ประมาณอย่างนี้ พยายามค่ะพยายามไปให้ถึงเป้าหมายให้ได้ นะ เหมือนช่วงนี้ค่าใช้จ่ายที่มีอยู่หนึ่งความเสพความสุขค่ะอาหารการกินความสุขให้ตัวเองซื้อของที่ตัวเองรักหรือซื้ออะไรก็ตามที่เป็นของขวัญหรือรางวัลให้กับตัวคุณเองอยู่นะ แล้วก็ระวังเรื่องของคนที่มาขอหยิบขอยืมเงิน ตอนมีแต่ก็ดูด้วยว่า ตอนที่เราไม่มีใครช่วยเหลือเกื้อกูลเราเวลาเรามีก็ช่วยเหลือเกื้อกูลเขานิดนึงแล้วกันระวังคนขโมยตังค์นะความรักความรักความรัก เหมือนอยากเป็นโสดแล้วเลยเหมือนเบื่อเบื่อกับความรักนะช่วงนี้เสน่ห์แรงนั่นแหละด้วยหน้าที่การงานด้วยชีวิตก็ค่อนข้างมีคนเข้ามาให้เลือกคบคนดีๆแล้วกันค่ะคุณเป็นคนมีเสน่ห์ในคำพูดเสน่ห์ในการกระทำเสน่ห์ใดๆก็ตามอาจจะเป็นคนที่มีสตางค์ก็ได้ช่วงนี้มีเสน่ห์เลี้ยงเก่งเปย์เก่งอะไรอย่างเงี้ยนะความรักยังคงถ้าคุณแอบรักเขาชอบใครก็ตามถ้ารักเขาชอบใครก็ยังเป็นความรู้สึกที่เราชอบเขาฝ่ายเดียวนะ เหมือนเขาชอบเราฝ่ายเดียวหรือเราชอบเขาฝ่ายเดียวไม่รู้ว่าแต่จะมีเด็กเข้ามาพัวพันนะเรื่องของคุณจะมีเรื่องของค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับเด็กหรือเด็กเข้ามาพัวพันเด็กมันยั่วหรือหลวมตัวไปหน่อยนะ อารมณ์ประมาณนี้นะจ๊ะ ถ้ารู้สึกเหนื่อยล้ากับสิ่งที่เป็นอยู่ก็ ค่อยๆค่อยๆปรับตัว อ่ะจะมีใครเข้ามาไหม ถ้าคุณมีครอบครัวแล้วครอบครัวคุณสุขสมอารมณ์หมายดีช่วงนี้จะพากันไปกินข้าวซื้อของครอบครัววางแผนร่วมกันอย่างมีความสุขแต่จะมีเรื่องของในอารมณ์เสียๆอยู่บ้างหรือบางคนมีรักซ้อนหรือรักต้องห้ามก็โปรดระวังคุณรู้สึกว่าบางคนนะมีครอบครัวอยู่ค่ะแต่ว่าการมีครอบครัวก็ยังทำให้ใจคุณเหงาอยู่ดีค่ะครอบครัวเป็นทุกสิ่งทุกอย่างแต่ไม่ได้เป็นความเข้าใจ เหมือนคุณมีครอบครัวมีการมีครอบครัวที่รู้สึกว่าคนเห็นว่าครอบครัวคุณอบอุ่นคุณรักครอบครัว ทำอะไรทุกอย่างก็เพื่อครอบครัวก็จริงแต่ว่า มีความคุณเป็นคนชอบเสียสละ ชอบเสียสละ <coughs> แต่ว่าขออภัยค่ะ แต่ว่าคุณเป็นคนที่มีความเหงาเป็นเจ้าเรือนอยู่ คือคุณเป็นคนคิดเยอะและเซนซิทีฟมากๆด้วยนะ คุณรักใครคุณก็รักจริงแต่ว่าคุณเป็นคนที่มีความรู้สึกในอารมณ์เปราะบางหวั่นไหวเซนซิทีฟคิดมากคุณมีความคิดเศร้าๆเงียบๆอยู่คนเดียวนะ บางทีในด้านของความรักจิตใจของคุณไม่ค่อยสุขนักค่ะ บางคนอาจจะไปพัวพันถึงรักซ้อนคิดถึงคนรักเก่ามีความไม่โปร่งใส กับความสัมพันธ์เป็นการตัดสินใจที่ยาก บางทีไปแอบรักใครก็ตามอาจจะต้องถอนตัวถอนใจเพราะว่าสถานะไม่คู่ควรค่ะ เรื่องของหัวใจก็ยังต้องดูแลค่ะนะยังต้องดูแลอีกมากปรับสมดุลซะคุณเป็นเขาเรียกว่าพูดยากนะเป็นคนที่มีอารมณ์สลับซับซ้อน เป็นคนเก็บความรู้สึกเก่งไม่ค่อยบอกความรู้สึกของตัวเองให้กับใครรู้ ความสัมพันธ์เนี้ยเดี๋ยวก็ดีเดี๋ยวก็สุขเดี๋ยวก็ทุกข์คุณจะมีใครใหม่ๆใครใหม่ๆนะมีเข้ามาค่ะแต่ว่าช่วงนี้คุณอาจจะนิ่งๆเฉยๆไม่อยากโฟกัสกับเรื่อง พัวพันกับพวกรักอีกแล้วก็ได้ไม่อยากได้รักซ้อนไม่อยากได้รักที่เข้ามาแบบมันทำให้เราต้องลำบากใจหรือว่าเคยมีประสบการณ์ถูกจับได้มาก่อนถ้ามีอะไรซ้อนๆอยู่หรือถ้ามีอะไรแอบปิดบังซ่อนเร้นคนที่บ้านก็ระมัดระวังด้วยนะคะความรักในความลับอ่ะคนจะรู้ว่าคุณไปแอบมีกิ๊กหรือเปล่าคุณจะรู้ว่าหรือคุณอาจจะไปรู้ว่าคนที่คุณดิวด้วยเขามีคนอื่นไม่นอกจากคุณอะไรอย่างเงี้ย จริงๆคุณใช้เซนส์สัญชาตญาณจับได้เลย ช่วงนี้มีเรื่องที่ต้องตัดสินใจหลายอย่างอาจจะมองถึงความรักก็ได้ อาจจะมองถึงความรักความสัมพันธ์หรือมองถึงการงานคุณเบื่องานนะช่วงนี้ รู้สึกเบื่อเบื่องานค่ะไม่อยากทำงานบางคนอาจจะอยากออกจากงานบางคนเบื่อเหลือเกินแล้วเบื่อกับคนรอบข้างเบื่อกับงานที่ทำบางคนมีหน้าที่รับผิดชอบอะไรใหม่ๆเรื่องความรักช่วงนี้ไม่ค่อยดู in love เลยค่ะ บางคนคุยกับต่างชาติต่างภาษาความรักจะเป็นยังไงในเดือนนี้คะ ความรักจะเป็นยังไง ระวังการทะเลาะกับคนรักค่ะเอาชนะคัดค้านทะเลาะกันเรื่องไม่เป็นเรื่องยันเรื่องใหญ่โตแล้วก็ทำให้คุณต้องทุกข์อ่ะ เดี๋ยวก็ดีกัน ถ้าทะเลาะกับคนที่คุณรักเดี๋ยวก็ดีกันค่ะ แต่บางคนถ้าทะเลาะกับกิ๊กเนี้ยจะบอกกิ๊กจะบอกเมียได้ยังไงว่ารักกิ๊กอยู่อย่างเงี้ยก็ทำใจยากอยู่นะ ค่อนข้างจะทำใจยากอยู่ ในความสัมพันธ์คุณต้องปรับสมดุลดีๆค่ะใช่แล้วก็ต้องซ่อนดีๆด้วยนะถ้าจะคุณจะ มีใจกับคนอื่นที่ไม่ใช่คนของคุณเอง มีความเศร้าอยู่ข้างในแต่ไม่มีใครได้รับรู้ไม่รู้จะพูดกับใครยังไงไม่รู้จะบอกกับใครยังไงว่าในใจรู้สึกบางคนความรู้สึกของความรักเนี่ยมันมีใจที่ซ่อนเร้นปิดบังบอกใครไม่ได้แล้วก็ไม่คิดจะบอกไม่ได้อธิบายไม่ได้แต่มันอึดอัดอยู่ในอกอารมณ์นี้ ให้ระวังเรื่องของความรักที่เป็นรักซ้อนละกันค่ะถ้าคนที่มีครอบครัวแล้วคนโสด ก็มีความสุขได้ด้วยตัวเองรักตัวเองเป็นค่ะรักตัวเองเป็น แต่ถ้าคุณมีครอบครัวแล้วก็ระวังเรื่องของรักซ้อน ที่คุณไปปิดบังซ่อนเร้นถ้าคุณมีครอบครัวแล้วหรือคนที่คุณดิวด้วย เขาอาจจะโกหกหลอกลวงอะไรคุณก็ได้นะจ๊ะโอเคไหมอังคารอย่าลืมกดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดติดตามอย่าลืมคอมเมนต์ใต้ description box เจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ